โดยปกติผมไม่เล่นเกมกาชา เกมกาชากับผมเป็นสิ่งที่เข้ากันไม่ได้ ยกเว้นเกมที่อยู่ในแฟรนไชส์ที่ gender bend บุคคลในประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็น spin-off ของไทม์ไลน์หลักที่สดใสและมีความสุข แต่แล้วผมก็มีความต้องการอยากได้อะไรใหม่ๆ ผมต้องการอะไรที่น่ารักและตลก และนั่นทำให้ผมรู้จัก Blue Archive เราเล่นที่จริงโดนเพื่อนล่อซื้อ Blue Archive ให้ผมได้สวมบทบาทเป็นคุณครูที่ดี คอยดูแลเอาใจใส่นักเรียนภายในคิโวทอสหรือเมืองแห่งการศึกษา คนละแฟรนไชส์กัน ถ้าให้ผมสรุป Blue Archive ง่ายๆ มันก็คือ School Shooting แบบถูกกฎหมาย ซึ่งนักเรียนที่นี่มีความแข็งแกร่งอย่างมาก โดนรถถังยิงไม่เป็นไร ดังนั้นการ School Shooting ก็เหมือนเล่นบีบีกันฮ่าฮ่ายิงแม่งเลยนะเดชิโกะ เดี๋ยวเราไปตั้งแคมป์กัน เมื่อเข้าเกมมาก็จะอยู่ในเนื้อเรื่อง ซึ่งก็จะมีนักเรียนสาวน่ารักมากมายแวะเวียนมาหาเรา ซึ่งแน่นอนว่าผมซึ่งเป็นคุณครูที่ดีต้องทำหน้าที่เคี่ยวเข็นพวกเธอให้เป็นอนาคตของชาติ ผ่านการส่งนักเรียนไปยิงถล่มนักเรียนฝั่งตรงข้าม ซึ่งก็ค่อนข้าง legit ถ้าคุณถามผม Friendly Reminder เกมนี้เป็นเรื่องแต่งชีวิตจริงอย่าไปทำแบบนี้ แต่ถึงแม้จะมีนักเรียนที่น่ารักและตลกมากมาย แต่มันก็มีสิ่งหนึ่งที่ขาดหายไป ในตอนเริ่มเกมนั้นเราจะได้รู้จักกับนักเรียนบางส่วน ซึ่งหนึ่งในนั้นจะมีนักเรียนหัวน้ำเงินท่าทางเป็นซึนหลอดอยู่ในกลุ่มด้วย ซึ่งผมไม่ถูกกับความซึนเท่าไหร่ ดังนั้นคงต้องขอผ่าน
ว้ายูกะ
<coughs> โอเค ถ้าตอนนี้พวกคุณกำลังคิดว่าผมเป็นพวก Degenerate Weeb พวกคุณคิดถูก ก่อนอื่นผมได้ทำการ Reality Check เพื่อแยกว่านี่คือเรื่องแต่งและนี่คือเรื่องจริง ล้อเล่น
Reality is often disappointing.
ยูกะคนน่ารักนี่ไม่ใช่การแสดงความเห็นแต่เป็น fact และเกมนี้ยังสามารถใช้โมโมทอคุยกับคนอื่นได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้ในชีวิตจริง และตอนนี้คุณคงกำลังคิดว่าในชื่อคลิปบอกว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิป simp ยูกะ เนื่องจากผมเป็นคุณครูที่ดีและนี่คือบทเรียนว่าอย่าเชื่ออะไรบนอินเทอร์เน็ตง่ายๆก่อนจะพิสูจน์ Also ชีวิตจริงผมไม่ใช่ครูครับ ในชีวิตเราเราควรหาอะไรที่สามารถ enjoy ได้ครับ ไม่ว่าจะดูอนิเมะที่ถึงแม้ว่ามันจะ mid แต่ถ้าเรา enjoy แล้วก็จะ enjoy อะคุณ แน่นอนการเล่นเกมก็เช่นกัน ถึงแม้ใน Blue Archive จะเต็มไปด้วยเด็กผู้หญิง underage แต่เฮ้นี่มันเรื่องแต่งจริงไหม และก็ขอบคุณที่ช่วยตอกย้ำชีวิตจริงของผมนะครับ
おとといの夜、クラブふわりんでにまんえん？せ、先生、一体何ですかこの領収書は。生徒たちの模範となるべき教育者が、こんな、い、いかがわしいお店に行くだなんて。え？クラブふわりんっていう名前のスマホゲームのガチャ？
โว้โว้โว้ช้าก่อนยูกะล้อลนแบบนี้ไอ้ขับอย่างว่าในคิโวทอสมันมีด้วยเหรอ เฮ้ย ไปทางไหน Also ครับยูกะเป็นดั่งนางฟ้ามาโปรดความสามารถในการคำนวณสิ่งต่างๆ ที่ถ้าคุณคิดว่าผมทำไม่ได้แล้วก็ใช่คุณคิดถูก เธอสามารถทำแทนได้และยังมีโคตรแห่ง waifu material อีก และที่สำคัญตอนนี้ผมทนรอชุดพละยูกะไม่ไหวแล้วครับ เอา fan art ไปก่อน แน่นอนครับว่าสาวๆ chocolate girl ก็สุดยอดเช่นกัน แต่ยูกะคือที่สุดครับ เราต้องจงรักภักดีปกป้องสถาบันมิเลเนียมจากพวกไม่ประสงค์ดี และยูกะก็จะสามารถมองคุณด้วยสายตาที่คนรอบข้างมองคุณ ยอดไปเลย ที่สำคัญคือยูกะโอเคกับทุกสถานที่ แต่จะชอบ indoor เป็นพิเศษ เดี๋ยวหมายถึงอะไร แน่นอนว่านี่เป็นคลิป simp ยูกะแบบไม่มีแก่นสาร ผมแปลกใจที่คุณยังอยู่ตรงนี้ เอาเป็นว่าแค่นี้แหละ bye Friendly Reminder โปรดแยกแยะอย่าไปทำอะไรมั่วๆใส่คนจริงๆในชีวิตจริงกันนะครับ